เทศบาลเมืองตาคลีโดยกองสวัสดิการสังคมได้ดำเนินการจัดการประชุมโครงการประชุมคณะกรรมการชุมชนครั้งที่ 10 ประจำเดือนกรกฎาคม 2555 เพื่อชี้แจงผลการดำเนินงานที่ผ่านมาให้กรรมการชุมชนได้รับทราบ และนำรายละเอียดในการประชุมไปแจ้งยังประชาชนในชุมชนได้รับทราบ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2555 เวลา 14 นาฬิกา กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองตาคลี ได้จัดการประชุมตามโครงการประชุมคณะกรรมการชุมชนครั้งที่ 10 ประจำเดือนกรกฎาคม 2555 เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะพร้อมชี้แจงถึงผลการดำเนินงานในด้านต่างๆของแต่ละกองฝ่ายที่ได้ดำเนินการไปแล้ว ให้คณะกรรมการชุมชน ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนในแต่ละชุมชน ได้รับทราบถึงการดำเนินงานในด้านต่างๆของแต่ละกองฝ่ายในเทศบาล ทั้งที่ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้ว และที่ยังอยู่ในช่วงของการดำเนินงาน นอกจากนี้ยังแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบถึงกิจกรรมหรือโครงการต่างๆที่กำลังจะดำเนินการ อาทิเช่น เรื่องโครงการพบปะชุมชน กิจกรรมเดินปั่นปลูกเฉลิมพระเกียรติ โครงการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้าน อาสาสมัครตำรวจบ้าน ต้านยาเสพติด โครงการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องของท้องถิ่น โครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้แก่ประชาชนผู้ยากจน และโครงการบ้านของแม่เฉลิมพระเกียรติมหาราชินี ซึ่งการประชุมชี้แจงในครั้งนี้ ก็เพื่อให้คณะกรรมการชุมชนที่เข้าร่วมประชุมได้รับทราบ และนำกลับไปชี้แจงให้ประชาชนในชุมชนได้รับทราบ และอีกอย่างในบางโครงการทางเทศบาลก็มีความประสงค์ที่จะขอความร่วมมือของประชาชนในชุมชน ในการมีส่วนร่วมในการร่วมกิจกรรมตามวิสัยทัศน์ของเทศบาลในการที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการที่จะบริหารจัดการบ้านเมือง ในส่วนของการประชุมในวันดังกล่าว นางเพลินพิศ ศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี ได้มอบหมายให้นายพรโชติ สินวิโรจน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลี เป็นตัวแทนในการเป็นประธานในที่ประชุม พร้อมหัวหน้าส่วนราชการทำการประชุมร่วมกันกับคณะกรรมการชุมชนทั้ง 23 ชุมชนในเขตเทศบาล ซึ่งในวันดังกล่าวมีผู้เข้าร่วมประชุมมากกว่า 50 คน จัดการประชุมกันที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองตาคลี